สวัสดีค่ะ มาพบกับ Major May อีกแล้วนะคะ เราไม่ได้พบเจอกันมานานมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวนะคะ แต่เผอิญว่าช่วงนี้เนาะได้ตัว Huawei Watch GT2e มานะคะ ก็เลยอยากจะมา <coughs> พายนโฉมนะคะ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเคยดูคลิป unbox อะไรกันไปเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามมาดูในตัวเรือนกันเลยดีกว่า ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือหน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัว body ของเขานะคะ อันนี้พอดีใส่นะคะโดนน้ำนิดหนึ่งมันจะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะโค้งรับกับข้อมือของเรานะคะ จะไม่เหมือนกับตัวHuawei Watch GT2 นะคะ ตัวนั้นมันจะเป็นแบบตรงราบไปเลยนะคะ อันนี้ลองซื้อมาใช้ดู เดี๋ยวจะเอาไป test กับการออกกำลังกายดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับฟังก์ชันหรือว่าหน้าจอเต็มๆของเขากันเลยดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอหลักนะคะที่อันนี้โหลดมาเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีให้เยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับพอดีเมย์ก็ใช้iPhone นะคะ ก็ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาว่า Huawei เขาก็จะรองรับได้ดีกับโทรศัพท์ที่เป็น Android นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีหน้าปัดให้เลือกมากมายแล้วนะคะ ดูจากในแอป Huawei Health นะคะ อันนี้ก็คือที่เขาให้มาเนาะ อันนี้เมย์ก็ได้โหลดใส่ไว้เยอะมากนะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ หน้าจอสวยงามมาก ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามันก็เป็นแบบจอ AMOLED นะคะ คือแบบโอเคมาก อันนี้ก็คือแบบเราสามารถที่จะเปิดใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวเขาเนี่ยจะสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้ด้วยนะคะ เห็นสายมันจะโค้งๆแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีล็อกตรงนี้นะคะสำหรับการเปลี่ยนสายได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นน่าลองมากๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอหลักนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราปัดลงมานะคะ ปัดลงมา เอาเดี๋ยวนะคะ สักครู่ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราปัดลงมานะคะ มันก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ เป็นคล้ายๆกับทางลัดให้เราเข้าไปนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดี แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราปัดขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นnotification ของเรานะคะ ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเรากดเข้าไปนะคะ มันก็จะมี ข้อความให้เราอ่านแบบค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ตัวหนังสือ ก็สวยงามนะคะ อ่านได้เข้าใจบวกกับขนาดหน้าจอของเขาที่46 มิลนะคะ มันก็เต็มตาเต็มฟิลของเราอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราปัดไปทางขวา อันนี้มันก็จะโชว์อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ก็จะเป็นช่วงเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นความเครียดนะคะ ปัดดูคร่าวๆ ตัวนี้เราต้องเชื่อมต่อกับแอปเขานะคะ มันถึงจะโชว์เกี่ยวกับพวกสภาพภูมิอากาศเนาะ แล้วก็สำหรับHuawei Watch GT2e เนี่ย ตัวนี้จะสามารถฟังเพลงได้เช่นกันนะคะ เขาก็จะมี memory ในตัวของเขาเนาะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะไม่สามารถที่จะกด play ได้นะคะ มันจะขึ้นมาให้เราจับคู่กับหูฟังของเรานะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราใช้หูฟังบลูทูธนะคะ ก็สามารถที่จะฟังเพลงได้เช่นกัน เอาเพลงลงได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ เมย์ซื้อมาใช้งานเนาะ ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายแล้วยังไงเราก็ต้องใช้หูฟังบลูทูธอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเพลงฟังผ่านนาฬิกานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น activity ที่เรา ในแต่ละวันนะคะ ถ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ยังไม่มีอะไรให้ดูเนาะ กลับมาก็จะเป็นหน้าจอของเราตามปกติ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเมนูนะคะ ถ้าเข้าไปดูในเมนูกดปุ่มตรงนี้นะคะ 1 ครั้ง มันก็จะมีบันทึกกิจกรรมนะคะ บันทึกกิจกรรมก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้ แต่ว่าตัวเมื่อกี้มันจะบอกแค่ เป็นคร่าวๆนะคะ แต่ตัวนี้เราจะสามารถเลื่อนดูได้ ถ้าเราเข้ามาในเมนูนะคะ เราจะสามารถดูได้ว่า แคลอรี่ระยะทาง กิจกรรมที่เราทำ วันนี้เราเคลื่อนไหว แล้วก็อยู่นิ่งๆเนี่ย เป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก้าว วันนี้ก้าวไปแล้วกี่ก้าวนะคะ มันก็จะแสดงผลสวยงามนะคะ เป็นสัปดาห์นะคะ อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าใน1วันเราหาตั้งไว้ที่กี่ก้าวนะคะ แล้วก็กิจกรรมกี่นาทีนะคะ การออก กำลังกาย การเคลื่อนไหว ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราต้องการย้อนกลับก็เลื่อนมาทางซ้ายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ อันนี้ พอดีว่าเมย์ยังไม่ได้ใส่นอนนะคะ พอดีว่าฟิล์มเพิ่งจะมาถึงวันนี้ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวติดฟิล์มก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ไปทำกิจกรรมนะคะ ตัวนี้เป็นความเครียดนะคะ เราก็สามารถดูได้ มันก็จะมีหน้าจอสีสันสวยงาม ประเมินให้เรานะคะว่า อยู่ในช่วงปกติความเครียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายให้ดูด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการฝึกหายใจนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเรากดแตะเพื่อเริ่มอะค่ะ มันจะมีเหมือนเป็นเทรนนิ่งให้เราว่า ในระยะเวลา1นาทีให้เราหายใจเข้าหายใจออกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพเรานะคะ ถ้าสมมติว่า เราทำเล่นๆทำไปวันหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับ ต่อไปก็เป็นเพลง ถ้าเข้าไปเป็นเพลงก็จะเป็นหน้าจอเหมือนตอนแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับ เครื่องวัดความกดอากาศ อันนี้เมย์ก็ ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัยแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้กดดูความกดอากาศได้นะคะ ไปปีนเขา การแจ้งเตือนก็จะเหมือนเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวลองจิ้มให้ดู แล้วก็สภาพอากาศตัวนี้น่าจะ ต้องเชื่อม มันก็จะมีอันเนี้ยชอบมากเลย มันจะบอกพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงนะคะ พระอาทิตย์ตกกี่โมง เราก็สามารถที่จะกดดูได้ พรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง มีดวงจันทร์ให้ด้วย ดวงจันทร์ขึ้น ดวงจันทร์ ตกกี่โมง ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็ต้องเชื่อมต่อกับแอปเขานะคะ ตัวจับเวลานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เวลาเราไปออกกำลังกายเนาะ หรือเราทำอาหารก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาปลุกนะคะ ก็สามารถตั้งในนี้ได้เลยนะคะ ก็บวกเวลาอะไรไปได้ตามปกติ ไฟฉายนะคะ การหาโทรศัพท์ก็คือ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราหาโทรศัพท์ไม่เจอค่ะ เราก็สามารถที่จะ กดตรงนี้ได้ มันก็จะไปเด้งเสียงที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีหูฟัง การเชื่อมต่อหูฟังเนาะ การแสดงผล เราอยากจะให้หน้าปัดนาฬิกา หรือว่าความสว่าง การ ยกข้อมือ ความแรงในการสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โหมดห้ามรบกวน ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้นะคะ ว่าเราจะให้มันเริ่มต้นกี่โมง สิ้นสุดกี่โมง อันนี้เมย์ก็ตั้งไว้ที่ 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ให้มันเปิดโหมดเนี่ยตอน 7 โมงเป็นต้นไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ โหมดห้ามรบกวนนะคะ มันก็จะไม่สามารถที่จะ ตอบสนองกับการยกข้อมือของเราได้นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นโหมดแบบพักผ่อนไปเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มลงตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เนาะว่าให้ออกกำลังกายเอาอะไรยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ การตั้งค่าการออกกำลังกายตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ มันจะตรวจจับการออกกำลังกายให้เราอัตโนมัติว่าเราทำกิจกรรมอะไรไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบ รีสตาร์ท การเชื่อมต่ออะไรพวกนี้นะคะ เกี่ยวกับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่ออุปกรณ์ของเรา แล้วก็หมายเลข serial นะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่านะคะ ก็จะหมดประมาณนี้ แต่ว่าเหมือนจะมีข้างบนอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ก็จะมี SpO2 ก็จะเป็นการวัดนะคะ ออกซิเจน ตรงนี้นะคะ เราต้องเอาแนบไว้ อย่างนี้ แล้วก็มันก็จะค่อยๆวัดให้เราตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันเนาะ นี้ มันไม่วัดให้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ อัตราการเต้นของหัวใจก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาในเมนูเราจะสามารถที่จะกดดูได้นะคะว่า ระยะห่าง อะไรเป็นยังไงนะคะ บันทึกการออกกำลังกาย อันนี้เมย์ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็จะยังไม่มีบันทึกเนาะ แล้วก็การออกกำลังกาย อันนี้ ขออนุญาตพูดไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมาก ก็จะเป็นหลักสูตรการวิ่ง 13 หลักสูตร วิ่งกลางแจ้ง วิ่งในอาคารนะคะ เดินในร่ม ขี่จักรยาน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำในสระ แหล่งน้ำเปิด ขึ้นเนิน เดินทางไกลนะคะ มีไตรกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องเดินที่เป็นเครื่องออกกำลังกาย ก็ถือว่ามีความหลากหลายมาก ถ้าสมมุติว่าใครต้องการที่จะ เอามาเพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพนะคะ เอามาออกกำลังกายก็เหมาะมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาทแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีโปรโมชั่น 11 11 หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ส่วนลดเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีทั้งหมดนะคะ ในตัวเครื่อง วันนี้ก็พามาชมพาทัวร์ในเครื่องนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตไปติดฟิล์มที่หน้าจอก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นรอยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ